สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมพี่น้ำเงินคันงามค่ะ รถแทรกเตอร์อิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ ตัวนี้เป็น สี่สิบ แรงม้า สาม สูบเทอร์โบนะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้หน้าร้านเรามีสินค้าอยู่ สาม คันด้วยกันนะคะสำหรับตัว NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ คันแรกตัวนี้ปี หกสิบ นะคะ ปี หกสิบ คันนี้ สามร้อย กว่าชั่วโมงเนาะ ตัวรถใบมีดดันดินหน้าผานไถใหม่ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวที่สองนะคะ คันนี้ปี ห้าเก้า นะคะ ตัวนี้ ห้าร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ ตัวรถใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานไถใหม่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน นะคะ และคันที่สามตัวนี้ปี หกสิบ นะคะ สี่ร้อย กว่าชั่วโมง ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานไถใหม่คันนี้ สามแสนหกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ ท่านใดกำลังมองหาอยู่สำหรับตัว NT ห้าสี่ศูนย์ หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าใหม่ สาม คันนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานทุกคันเลยนะ นี่ค่ะชมด้านท้ายนะคะ หน้าก็หล่อท้ายก็งามนะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหากันอยู่นะ ราคาไม่แพงนะคะ รถจดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ คันนี้ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้ สามร้อย กว่าชั่วโมงค่ะ สภาพสวยๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้กำแพงเพชรเจอฝนค่ะ มีมอมเล็กน้อย แต่สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะคะ ท่านใดมองหาอยู่ NT ห้าสี่ศูนย์ สอบถามสั่งซื้อได้เลย ร้านเราอยู่กำแพงเพชรนะคะ สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ มีบริการส่งให้ทั่วประเทศด้วยนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ